สวัสดีค่ะ ภัทธิราเทียนเพิ่มพูนนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษค่ะ หลักสูตรของเรามีการปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอค่ะ อาจารย์ผู้สอนก็มีความเชี่ยวชาญที่หลากหลาย และมีประสบการณ์ที่ตรงกับรายวิชาที่สอน สำหรับนักศึกษา เราเปิดรับนักศึกษาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ทำให้บรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนคล้ายกับห้องเรียนในต่างประเทศเลยค่ะ หลักสูตรของเรามีรายวิชาที่หลากหลาย ที่จะช่วยให้นักศึกษาทุกๆคนมีความเชี่ยวชาญด้านการสอน ด้านการวิจัย ด้านการใช้สื่อเทคโนโลยี และสามารถพัฒนานวัตกรรมด้านการสอนภาษาอังกฤษได้ค่ะ สำหรับกิจกรรมของทางหลักสูตรของเรา เรามีการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ และการบรรยายตามหัวข้อที่นักศึกษาของเราสนใจ โดยเราเชิญวิทยากรมาจากมหาวิทยาลัยทั้งในประเทศและต่างประเทศนอกจากนี้เรายังมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักศึกษาของเราและนักศึกษาระดับปริญญาโทที่กำลังศึกษาในสาขาวิชาเดียวกันในมหาวิทยาลัยอื่นด้วยค่ะ หลักสูตรของเราเป็นหลักสูตร สอง ปีค่ะ และเรามีกระบวนการที่จะช่วยให้นักศึกษาทุกคนสามารถจบการศึกษาได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ โดยนักศึกษาจะได้พัฒนางานวิจัยของตนเอง ร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษาตั้งแต่ภาคการศึกษาที่สอง ผ่านรายวิชาที่หลักสูตรกำหนดไว้ค่ะ และจะมีการรายงานความก้าวหน้าทุกภาคการศึกษา ถ้านักศึกษาทุกๆคนทำตามแผนที่พวกเราได้วางไว้ให้ รับรองว่าทุกคนจะสามารถสำเร็จการศึกษาได้ภายใน สอง ปีแน่นอนค่ะ หลักสูตรของเรารองรับผู้ที่สนใจที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้สอนภาษาอังกฤษที่สนใจพัฒนาตนเองด้านการสอนและการวิจัย หรืออาจจะเป็นผู้ที่มีความสามารถทางภาษาอังกฤษ แต่ยังไม่มีประสบการณ์การสอน แต่สนใจที่จะสอนภาษาอังกฤษ และทำวิจัยทางการสอนภาษาอังกฤษได้ค่ะ ขอเชิญชวนทุกๆท่านที่สนใจเข้ามาพัฒนาด้านการสอนภาษาอังกฤษและการวิจัยร่วมกันไปกับพวกเรานะคะ พวกเรามีความยินดีที่จะต้อนรับทุกท่านเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาวิชาชีพด้านการสอนภาษาอังกฤษของพวกเราให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเรียนเชิญนะคะ